สวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงการแบ่งกลุ่มของเศษส่วนนะครับ ก่อนที่จะไปแบ่งกลุ่มเศษส่วนนะครับ เดี๋ยวครูทบทวนองค์ประกอบของเศษส่วนก่อนแล้วกันนะครับ องค์ประกอบเศษส่วนจะมีอยู่สององค์ประกอบด้วยกันนะครับ คือตัวบนกับตัวล่าง ซึ่งตัวบนเราจะเรียกว่าเศษนะ ส่วนตัวล่างเราจะเรียกว่าส่วนนะครับ โดยเศษหมายถึงอะไร เศษหมายถึงสิ่งที่เราเป็นยังไงครับ เศษ สิ่งที่เราสนสนใจนะครับ ส่วนตัวส่วนหมายถึงอะไร หมายถึงจำนวนทั้งทั้งหมดนะครับ หรืออาจจะหมายความว่าการแบ่งก็ได้นะครับ หมายถึงการแบ่งก็ได้นะครับ ได้สองความหมายเนาะ จะทั้งหมดก็ได้การแบ่งก็ได้นะครับ ดังนั้นเอามาลองดูนะครับ ครูจะให้นักเรียนจัดกลุ่มสิ่งของต่อไปนี้นะครับ โดยการจัดกลุ่มมีเงื่อนไขนะครับ การแบ่งกลุ่มมีเงื่อนไขว่าต้องแบ่งให้เป็นยังไง เท่าเท่ากันนะครับ เพื่อความไม่ลำเอียงนะครับ ดังนั้นครูมีสิ่งของกี่ชนิดครับในข้อนี้ มีสิ่งของอยู่สองชนิด คือดินสอกับยางลบนั่นเองนั้นเวลาแบ่งนะครับ อย่าให้ผสมกันนะครับ แบ่งแบบนี้ไม่เอา เนี่ยยางลบชิ้นหนึ่งดินสอแท่งหนึ่งแบบนี้ไม่เอานะครับ เวลาแบ่งก็ของใครของมัน แต่ต้องแบ่งจำนวนให้มันเท่าเท่ากัน ข้อนี้แบ่งได้หลายแบบไหมครับ ลองคิดดู ข้อนี้แบ่งได้หลายแบบนะครับ แบ่งกลุ่มละอันไม่เอานะ เออ ให้จัดกลุ่มนะครับหนึ่งกลุ่มมีคนเดียวแบบนี้ไม่เอานะครับ ข้อนี้จัดกลุ่มแบบไหนได้บ้าง จัดเป็นทีละสองได้ไหมอ่า ลองดูนะครับ จับทีละสองได้ไหมอ่าครูจับทีละสอง ถ้าดินสอ อ่า ถ้ายังลบสองดินสอก็ต้องทีละสองด้วยนะครับ ลองจับดูซิทีละสองจับได้ไหม ทีละสอง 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 แบ่งได้ไหมครับ ทีละสอง แบ่งได้นะครับ ถ้าครูไม่เอาทีละสองล่ะ ข้อนี้แบ่งแบบไหนได้อีกอ่า แบ่งทีละสามได้ไหมครับ แบ่งทีละสาม เนี่ย เนี่ย สาม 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 อ้าว ข้อนี้แบ่งทีละสามได้ไหม ได้นะครับ เพราะเราสามารถแบ่งทั้งดินสอทั้งยางลบกลุ่มละสามได้นะครับ แบ่งแบบไหนได้อีก แบ่งสี่ได้ไหม ข้อนี้แบ่งสี่ได้ไหม ลองคิดดูครับอ่าลองแบ่งดูนะ แบ่งสี่นะครับ ถ้ายางลบสี่มีอีกสี่ไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ แสดงว่าแบ่งสี่ได้ไหม แบ่งสี่ไม่ได้นะครับ ลองเดาดูสิครับ มีแบ่งแบบไหนได้อีก ได้แบบหนึ่ง อีกหนึ่งแบบคือแบ่งทีละหกนะครับ ดังนั้นเอาข้อนี้ครับ ครูจะแบ่งทีละหกแล้วกันเนาะ นะครับ ก็ดินสอหกแท่งนะครับ กลุ่มละหกแท่ง ยางลบก็กลุ่มละหกแท่งนะครับ ดังนั้น ตอนนี้เราสนใจการอะไรการแบ่งกลุ่มนะครับครูบอกแล้วเราให้แบ่งกลุ่มนะแบ่งกลุ่มสนใจกลุ่มนะครับ เราสนใจกลุ่มนะย้ำอีกหนึ่งรอบเราสนใจกลุ่มนะครับ โจทย์บอกว่าอะไรนะครับครูบอกว่าหลังจากแบ่งกลุ่มแล้วให้นักเรียนเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ ดังนั้นเราพูดถึงกลุ่มเศษส่วนที่ครูสนใจก็ต้องพูดถึงเศษส่วนของ ของกลุ่มใช่ไหมครับเศษส่วนของกลุ่มนะ เศษส่วนของกลุ่มนะครับ เราจะไม่พูดจำนวนข้างในนะครับตอนนี้เราจะพูดแค่กลุ่มก่อนดังนั้น เอาลองดูข้อหนึ่งครับข้อหนึ่งบอกว่าจำนวนยางลบคิดเป็น เศษอะไรส่วนอะไรของทั้งหมดนะครับดังนั้นเศษคือสิ่งที่เราสนใจสนใจใครครับ สนใจกลุ่มของยางลบนะย้ำนะพูดถึงกลุ่มนะครับกลุ่มของยางลบยางลบมีกี่กลุ่มครับ ยางลบมีกลุ่มเดียวใช่ไหมอ้าวดังนั้นเศษส่วนเวลาเขียนก็หนึ่งกลุ่มใช่ไหมครับจากทั้งหมดมีกี่กลุ่มเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่กี่กลุ่มครับสี่กลุ่มใช่ไหม เออนะครับดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนี่คือเศษส่วนของยางลบเมื่อพูดถึงการแบ่งกลุ่ม ได้ไหมครับ อ่าข้อหนึ่งเรียบร้อยเอาไปดูข้อสามครับครูขอข้ามข้อสองก่อนนะไปดูข้อสามนะครับข้อสามโจทย์บอกว่าจำนวนดินสออีกก็เหมือนเดิมเราพูดถึงการแบ่งกลุ่มใช่ไหมครับ เราพูดถึงการแบ่งกลุ่มครูสนใจกลุ่มครับดินสอมีกี่กลุ่มล่ะ ตัวเศษคือสนใจใช่ไหมครับตัวเศษเนี่ยสนใจสนใจกลุ่มของดินสอลูกดินสอมีกี่กลุ่มครับ ดินสอก็คือมีสามกลุ่มดังนั้นเศษก็คือเศษสามส่วนส่วนคือทั้งหมดใช่ไหมครับมีกลุ่มกี่กลุ่มล่ะ มีสี่กลุ่มก็เศษสามส่วนสี่ได้ไหมครับ ได้นะครับข้อหนึ่งกับข้อสามเนี่ยง่าย แต่ระวังนะโจทย์พูดถึงกลุ่มก็ใส่เศษส่วนของกลุ่มนะครับเวลาทำข้อสอบถ้าเกิดครู กำหนดคำสั่งว่าให้แบ่งกลุ่มแล้วนะครับนักเรียนมาเขียนเป็นเศษส่วนแบบนี้สมมุตินะ ยางลบเป็นหกส่วนยี่สิบสี่แบบนี้คือถือว่าผิดนะ เพราะครูพูดถึงกลุ่มนะครับได้นะ โอเคนะครับมาลองดูข้อสองครับ ข้อสองโจทย์บอกว่าไงโจทย์บอกคล้ายๆข้อหนึ่งใช่ไหมครับโจทย์บอกว่าจำนวนยางลบแสดงว่าสนใจยางลบแน่นอนคิดเป็นเศษอะไรส่วนอะไรพูดถึงกลุ่มใช่ไหม อ่าก็ ยางลบมีหนึ่งกลุ่มจากสี่กลุ่มก็เหมือนเดิมของ ปัญหาคือใส่อะไรครับเนี่ย ไอ้กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยใส่อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงทุกเนี่ยใส่อะไรครับเนี่ย หันไปดูข้างบนครับ นะครับยกหน้าขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงนะครับของอะไรเนี่ยของทั้งหมดคำว่าทั้งหมดตรงนี้นะครับตกลงร่วมกันก่อนทั้งหมดตรงนี้คือ จำนวนชิ้นนะครับ ทั้งหมดคือทั้งหมดจริงๆทั้งหมดจริงๆเลยว่ามีกี่ชิ้น ของทั้งหมดมีกี่ชิ้นล่ะครับเนี่ยทั้งดินสอทั้งยางลบครับ คิดเป็นหนึ่งส่วนสี่ของทั้งหมดกี่ชิ้นทั้งหมดเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ชิ้นนะครับมาจากไหนก็นับไปลูกนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบสี่ได้ไหม เออดังนั้นย้ำนะครับของทั้งหมดทั้งหมดคือจำนวนทั้งหมดจริงๆทั้งจำนวนชิ้น นะครับดังนั้นยางลบคิดเป็นหนึ่งส่วนสี่ของยี่สิบสี่เท่ากับกี่แท่งเนี่ยกี่แท่งกี่ชิ้นครับยางลบ หกแท่งหกชิ้น ได้ไหม อ้าวต่อไปข้อที่สี่ก็คล้ายๆกับข้อไหนคล้ายๆกับข้อสองกับข้อสามใช่ไหมครับ ที่คล้ายกับข้อสามเพราะข้อสี่เราพูดถึงอะไรเราพูดถึงดินสออีกใช่ไหมครับคิดเป็นเศษอะไรส่วนอะไร ตอนนี้แบ่งกลุ่มใช่ไหมครับก็เอาจำนวนกลุ่มมาใส่ดินสอมีกี่กลุ่ม ดินสอมีสามกลุ่มจากสี่กลุ่มใช่ไหมครับของของใครของทั้งหมด ทั้งหมดบอกแล้วทั้งหมดพูดถึงทั้งหมดจริงๆอ่ะมีกี่ชิ้น ยี่สิบสี่ชิ้นนะครับ ดังนั้นสามส่วนสี่ของยี่สิบสี่ก็คือสามกลุ่มเนี่ย สามกลุ่ม ยี่สิบสี่ชิ้นแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มเอาสามกลุ่มนะครับความหมายนะความหมายเนี่ย ความหมายนะครับ ความหมายคือ มีอยู่ยี่สิบสี่ชิ้น แบ่งสี่กลุ่มก็กลุ่มละหกใช่ไหมครับแบ่งสี่กลุ่ม เป็นดินสอซะสามกลุ่มนะครับก็คูณสามกลายเป็นเท่าไหร่ สิบแปดเอานับสิบแปดจริงไม่จริงดินสอ สิบแปดจริงนะครับ ดังนั้นดินสอเราได้ว่า สิบแปดแท่ง นะครับ อ่าดังนั้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับครูย้ำความหมายนะฟังความหมายดีๆเดี๋ยวได้ใช้ต่อ นะครับ ดูตัวนี้แล้วกันนะครับ ยางลบคิดเป็นหนึ่งส่วนสี่ของยี่สิบสี่หมายความว่า มีอุปกรณ์เครื่องเขียนยี่สิบสี่ชิ้นความหมายนะครับ แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม แบ่งสี่กลุ่มก็หารสี่ใช่ไหม ได้กลุ่มละเท่าไหร่ได้กลุ่มละ หกใช่ไหมครับได้กลุ่มละหกนะครับ กลุ่มละหกเป็นยางลบกี่กลุ่ม หนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มใช่ไหมครับเป็นยางลบสักกลุ่มหนึ่ง หนึ่งกลุ่มก็เท่าไหร่อ่ะก็หกชิ้นนะครับ ได้ไหมนี่คือความหมายนะครับเห็นไหมตรงกันนะครับตรงกัน ได้นะครับเอาไปลองดูข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้ครับให้แบ่งกลุ่มอีกแล้วนะครับแต่เป็นการแบ่งกลุ่มของผลไม้นะครับสิ่งของในที่นี้คือผลไม้นะครับผลไม้มีสองชนิดคือน้อยหน่ากับ ชมพู่ใช่ไหมครับน้อยหน่ากับชมพู่นะครับข้อนี้แบ่งแบบไหนดีนะครับ ข้อนี้แบ่งทีละสองได้ไหมลองแบ่งดูซิครับนักเรียนลองกวาดสายตาดูว่าแบ่งทีละสองได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะครับแบ่งทีละสองไม่ได้นะครับข้อนี้แบ่งสามได้แบ่งห้าได้นะครับอ่าดังนั้นข้อนี้เอาแบ่งง่ายๆแล้วกันนะครับให้เห็นชัดเจนนะครับครูขอแบ่งทีละห้าแล้วกันนะครับ อันนี้แบ่งทีละห้าเนาะจะได้ดูง่ายๆนะครับ อ่าลากก่อนแบ่งทีละห้าแบ่งทีละห้านะครับ อ่าแบ่งกลุ่มทีละห้านั้นย้ำนะการแบ่งคือแบ่งให้มันเท่ากันนะครับแล้วก็ผสมชนิดไม่ได้ด้วยนะครับ ได้นะครับตอนนี้กลุ่มครูแบ่งเป็นแบบนี้นะครับอ้าวมาลองดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์อันแรกครับโจทย์สนใจใครโจทย์สนใจชมพู่ครับ ใช่ไหม อ่าชมพู่คิดเป็นเศษส่วนของกลุ่มใช่ไหมครับพูดถึงกลุ่มก็เขียนกลุ่มมานะครับชมพู่มีกี่กลุ่มครับนับดูสิครับ หนึ่ง สองนะครับหนึ่ง สอง สามอ่าเดี๋ยวเขียนเลขด้วยดีกว่า นะครับชมพู่มีหนึ่งมีสอง นะครับสอง สาม สี่ห้าใช่ไหมมีห้ากลุ่มใช่ไหมครับชมพู่มีห้ากลุ่ม จากทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยตัวส่วนเนี่ยสนใจใช่ไหมครับสนใจชมพู่มีห้ากลุ่มตัวส่วนข้างล่างคือทั้งหมดใช่ไหมครับทั้งหมดมีอะไรเนี่ยหกเจ็ด แปดอ้าว จากทั้งหมดเท่าไหร่จากแปดกลุ่มใช่ไหมครับดังนั้นเหมือนเดิม ข้อสองก็จำนวนชมพู่คิดเป็นเศษห้าส่วนแปดของทั้งหมด ทั้งหมดมีกี่ลูกกันลูก ทั้งชมพู่ทั้งน้อยหน่าครับ ก็แปดกลุ่มกลุ่มละห้าใช่ไหมครับก็แปดคูณห้าเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบใช่ไหมครับของทั้งหมดคือของสี่สิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วิธีแรกคือมีรูปให้ก็นับใช่ไหม ถ้านับนับได้เท่าไหร่ชมพู่ นับได้ยี่สิบห้าใช่ไหมครับก็ได้ยี่สิบห้า นะครับกับอีกหนึ่งความหมายที่ครูอยากจะให้นักเรียนเข้าใจให้ได้นะครับคือตีความให้ได้ลูก เนี่ยตีความตรงนี้ครับ ห้าส่วนแปดของสี่สิบหมายความว่าอะไรเอามาลองดูนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบ เศษห้านะครับ เศษห้าส่วนแปดของ สี่สิบหมายความว่าเอาสี่สิบ นะครับเอาสี่สิบนะเอาสี่สิบตัวนี้นะครับ มาแบ่งนะครับเนี่ยเอาสี่สิบ มาแบ่งใช่ไหมข้างล่างคือการแบ่งใช่ไหมครับแบ่งเป็นกี่กลุ่มแบ่งเป็นแปดกลุ่มการแบ่งคือการหารคือหารแปด แปดหารสี่สิบได้ห้า ใช่ไหมครับแล้วเป็นชมพู่ กี่กลุ่ม ห้ากลุ่ม ไอหนึ่งกลุ่มมันได้ห้าลูก ห้ากลุ่มเท่าไหร่ หนึ่งกลุ่มห้าลูกห้ากลุ่มก็คูณห้าใช่ไหมครับห้า ห้า ยี่สิบ ห้าเห็นไหมเนี่ยตรงไหมครับ ตรงกับการนับไหม ตรงกันนะครับกับการนับ ได้นะครับ ตรงนี้อยากให้เกิดกับนักเรียนมากเลยนะครับอ้าวต่อไป ลองดูครับ ข้อล่างสามสี่พูดถึงน้อยหน่าไหนนับดูสิครับน้อยหน่ามีกี่กลุ่ม เห็นชัดเจนนะครับสามกลุ่มใช่ไหมก็เศษสาม จากทั้งหมดเท่าไหร่เหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับเพราะรูปเดียวกันก็คือแปดกลุ่มนะครับดังนั้นจำนวนน้อยหน่าคิดเป็นเศษสามส่วนแปดของทั้งหมด ทั้งหมดมีกี่ลูกเหมือนกันไหมครับกับชมพู่เหมือนกันก็ของสี่สิบลูกอ้าวข้อนี้ครูไม่ให้ขึ้นไปนับแล้ว ครูไม่ให้ รูปขึ้นไปนับแล้วนะครับให้นักเรียนตีความครับเอาตีความประโยคนี้ครับ ตีความนะครับเอามาลองดู เศษสามส่วนแปดของสี่สิบตีความพร้อมกันนะครับ หมายความว่าอะไรอันที่หนึ่งอ่ะดูไปพร้อมกับครู มีทั้งหมดเท่าไหร่ก่อนเอามีอยู่สี่สิบครูเขียนนะครับมีอยู่สี่สิบ อันนี้สนใจ อันนี้คือการแบ่งใช่ไหมครับ สี่สิบแบ่งเท่าไหร่ แบ่งสามหรือแบ่งแปดแบ่งแปดนะครับข้างล่างคือการแบ่งนะเศษส่วนตีความหมายด้วยเอาแบ่งแปดเอาสี่สิบมาแบ่งแปดแบ่งคือหารใช่ไหมก็หารแปดแบ่งแปดได้ห้านั่นหมายความว่าหนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มมีกี่ลูกมีห้าลูกแต่น้อยนาเรามีกี่กลุ่มครับเนี่ย สนใจน้อยนาเนี่ยกี่กลุ่มสามกลุ่มจะได้ว่าสามกลุ่ม ก็คือสามคูณกับหนึ่งกลุ่มก็คือสามคูณห้าใช่ไหมก็ได้สิบห้าเอาเดี๋ยวมาเช็คครับว่าจริงไม่จริง ขึ้นไปนับรูปครับ ได้สิบห้าจริงไหม จริงนะครับ ได้นะ ที่ครูย้ำตรงนี้เพราะ เดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆมันไม่มีรูปให้ดูแล้ว นักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้เองนะครับอ้าวไปดูตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างสุดท้ายโจทย์ให้รูปเปล่าๆมาเลยนะครับไม่มีการระบายสีให้เรานะครับแล้วโจทย์ถามข้อที่หนึ่งโจทย์ถามเศษสามส่วนห้า ของสิบห้าเป็นเท่าใด เออ เอาไม่ต้องไปดูรูปครับสมมุติไม่มีรูปให้คิดเลขได้ไหมครับสามส่วนสิบห้าอ่าสามส่วนห้าของสิบห้าเป็นเท่าไหร่ อ่าสมมุติไม่มีรูปนะครูคิดแล้วนะ เศษสามส่วนห้าของสิบห้าหมายความว่ามีดอกไม้กี่ดอก มีดอกไม้ทั้งหมดสิบห้าดอกนะครับ เนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าดอก มีสิบห้านะครับ แล้วเศษส่วนตัวบนคือสนใจตัวล่างคือแบ่งใช่ไหม มีสิบห้าดอกแบ่งเท่าไหร่ แบ่งห้าหรือแบ่งสาม แบ่งห้านะครับแบ่งคือด้านล่างเนี่ยด้านล่างคือการแบ่งนะครับ เนี่ยแบ่งห้าครับ มีสิบห้าแล้วแบ่งห้า นะครับมีสิบห้าแล้วแบ่งห้า ก็ห้าหารสิบห้าใช่ไหมการแบ่งคือการหารนะครับได้เท่าไหร่ ได้สามนั่นหมายความว่า หนึ่งกลุ่มมีกี่ดอก หนึ่งกลุ่มมีสามดอกแต่โจทย์สนใจกี่กลุ่มครับ โจทย์สนใจสามกลุ่มโจทย์สนใจสามกลุ่ม สามกลุ่มทำยังไงอ่ะสามกลุ่ม ก็ สามคูณสามเท่ากับเก้า สามกลุ่มหนึ่งกลุ่มมีสามดอกก็ได้เก้าดอกครับข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ตอบเก้าดอกครับ เอามาดูว่าจริงไม่จริงเดี๋ยวอันนี้คือวิธีคิดวิธีคิดแบบไม่ต้องดูรูปต่อไปลองดูวิธีคิดแบบต้องใช้รูปครับ งั้นอันนี้ครูเลื่อนก่อนนะครับ เอาเลื่อนมาไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เลื่อนนะครับเลื่อน มันมาไม่หมดแป๊บหนึ่ง อ่าเลื่อนก่อนนะครับ โอเคนะครับมาดูวิธีคิดแบบต้องใช้รูปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ข้างบนคือสนใจใช่ไหมเนี่ยสนใจ ข้างล่างคือทั้งหมด ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ารูปนี้ครับเราต้องแบ่งกี่กลุ่ม แบ่งดูบนดูล่างเวลาแบ่งดูด้านล่างนะครับดูตัวส่วนนะครับแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มแบ่งห้ากลุ่มครับครูแบ่งแล้วนะห้ากลุ่ม เนี่ยกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ กลุ่มที่ห้า แล้วครูสนใจกี่กลุ่มสนใจดูบนดูล่างสนใจดูตัวบนใช่ไหมครับ เนี่ยสนใจดูตัวบนครับ สนใจกี่กลุ่มเนี่ย สามกลุ่มสนใจสามกลุ่มนั่นหมายความว่าครูต้องแรงเงาสามกลุ่มใช่ไหมอ่าครูระบายสีแล้วครับสามกลุ่มเนี่ย หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่ง ระบายให้หมดกลุ่มที่หนึ่ง ระบายกลุ่มที่สอง นะครับ แล้วก็ระบายกลุ่มที่สาม เนี่ยระบายสามกลุ่มครบยังครบแล้วแล้วนับดูครับ สามส่วนห้าของสิบห้าคือของทั้งหมดเนี่ยสิบห้าดอกได้เก้าดอกตรงกับที่ครูคิดไหม ตรงนะครับดังนั้นย้ำทำวิธีนี้ให้เป็นนะครับ ทำวิธีนี้ให้เป็นนะครับย้ำนะลูกนะ เออวาดรูปเป็นเนี่ยดีเหมือนกันแต่ว่าทำวิธีนี้ให้เป็นด้วยนะครับ โอเคนะอ้าว ข้อสุดท้ายนะครับข้อย่อยสุดท้ายแล้วก็ถามต่อครับจำนวนดอกไม้ที่ไม่ระบายสีเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอะไรครับ ก็ลองดูสิครับเวลาเขียนเศษส่วนเราพูดถึงการแบ่งกลุ่มมีกี่กลุ่มที่ไม่ได้ระบายสี ก็มีอยู่หนึ่งมีสองมีสองกลุ่มใช่ไหมครับก็เขียนสิลูกเศษสองส่วน ห้า ใช่ไหมครับห้ามาจากไหนห้ามาจากทั้งหมดแล้วลูกมีห้ากลุ่มนะครับสาม สี่ ห้า มีห้ากลุ่มนะครับเศษสองส่วนห้าเวลาเขียนอย่าลืมนะครับของด้วยลูกของเท่าไหร่ครับของสิบห้าครับ หรือว่าหนูจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เขียนแบบข้างล่างเนี่ยถือว่าไม่รู้จริงนะครับสองส่วนห้าของทั้งหมด แต่เวลาสอบให้ทั้งคู่นะ ของสิบห้าก็ถูกของทั้งหมดก็ถูกนะครับแต่ข้างล่างนี่ถือว่าไม่รู้จริงนะครับถ้ารู้จริงต้องใส่เลขได้ละนะครับแล้วโจทย์ถามต่อใช่ไหมเนี่ยคำตอบที่หนึ่งนะครับคำตอบที่สองและกี่รูปอ่ะ และเป็นเท่าไหร่กี่รูป จะเขียนและหรือเขียนเท่ากับก็ได้นะครับสองส่วนห้าของสิบห้าเท่ากับ อ่าวิธีการทำก็ดูรูปก็ได้นะครับเท่าไหร่เนี่ย หกใช่ไหมครับ อ่าเท่ากับหกรูปใช่ไหมครับหกรูปเอาจริงไม่จริงมาดูอีกหนึ่งหนึ่งรอบนะครับสมมุติไม่มีรูปให้นะครับต้องตีความเองเอามา เศษสองส่วนห้าของสิบห้า ความหมายมีดอกไม้อยู่กี่ดอกสิบห้าดอกนะครับ มีดอกไม้อยู่สิบห้าดอก เราแบ่งแบ่งดูตัวไหนแบ่งดูตัวส่วนแบ่งดูตัวล่างนะครับเราแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม แบ่งออกเป็น ห้ากลุ่มใช่ไหมการแบ่งก็คือการหารใช่ไหมครับหารห้าได้เท่าไหร่ล่ะ ห้ากลุ่มหารสิบห้าได้สามนั่นหมายความว่าหนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มมีกี่ดอกครับหนึ่งกลุ่มมีสามดอกแต่โจทย์อยากได้กี่กลุ่ม โจทย์อยากได้สองกลุ่มนะครับ หนึ่งกลุ่มมีสามดอก หนึ่งกลุ่มมีสามดอกแล้วสองกลุ่มล่ะมีกี่ดอก ก็ต้องได้หกดอกใช่ไหมครับก็คือเกิดจากสองคูณสามนั่นเองนะครับสองคูณสามได้หกนั่นเอง เนี่ยตรงไหมครับหกดอกหกรูปเนี่ยตรงไหม ตรงนะครับได้นะครับดังนั้นฝากการบ้านนิดนึงนะครับเป็นเรื่องใหม่อาจจะรู้สึกว่ายากสักเล็กน้อยนะครับฝากไว้ในหน้าที่ยี่สิบถึงหน้าที่ยี่สิบสองนะครับพยายามทำด้วยตนเองนะครับทำผิดมาบ้างถูกมาบ้างยังดีกว่าไปลอกมานะครับเพราะอย่างน้อยๆถ้าเกิดเธอทำมาเองเนี่ย ทำถูกสัก ครึ่งหนึ่งครูได้รู้ว่าเออเข้าใจแล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งยังไม่เข้าใจนะครับ ดังนั้นถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับอีกคลิปหนึ่งก็ยังพูดเรื่องเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ลอง ฟังซ้ำอีกสักรอบสองรอบก็ได้นะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ